สวัสดีค่ะคุณคิมนะคะพาทุกคนเนี่ยมารับหน้าตาค่ะ เป็นหน้าขยับได้นะ แถมยังเป็นหน้าอนิเมะอีกค่ะ มีทั้งหมด 7 สีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นตาสีเขียวนะคะ วิธีการรับเนี่ยสามารถกดปุ่มนะคะคำว่า buy ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด get now ได้เลยนะ เพียงเท่านี้นะคะของฟรีเนี่ยก็จะมาอยู่ใน inventory ของเราเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ นี่นะคะพอเรารับเสร็จเนี่ยมันจะขึ้น item own ค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างการใส่นั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะใส่ไปเล่นใน map เนี่ยหน้าตาของทุกคนนะคะ ก็จะสามารถขยับได้ด้วยนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ กด buy แบบนี้ได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะกดไปซ้ำๆเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ มันจะยังไม่ได้นะ อย่างของเราเนี่ยกดไปนะคะจะสามารถรับเนี่ยได้ทีละ 2 ครั้งนะคะ เพราะงั้นเนี่ยแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกดไม่ได้นะคะ ให้รอแป๊บหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ค่อยเข้ามากดใหม่ค่ะ กดได้ทีละประมาณ 2 อันนะคะ ก็ยังไงนะคะ อย่าลืมรีบมารับกันด้วยนะ ใครนะคะที่เล่นในมือถือเนี่ยสามารถกดพิมพ์ค้นหานะคะคำว่าฟรีได้เลยค่ะ หรือว่าจะพิมพ์นะคะเป็นชื่อพวกหน้าตาเนี่ยตามนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีทั้งหมด7สีนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์นะคะ ทุกๆหน้าเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ สามารถมากดรับกันได้เลยนะคะ ยังไงในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ